<coughs> โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าเฟดดี้ killer ที่ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ แทบไม่เจอเลยดีกว่า ผมเพิ่งไปซื้อมาเล่นนะครับ โอ้โห เพิ่งซื้อจริงๆ เล่นมาตั้งแต่ 2017 แต่ว่าเพิ่งมาซื้อ ตอนแรกไม่คิดจะเล่นพอเห็นแบบ ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยซื้อตัวนี้มาเล่นดูดีกว่านะ สร้างความท้าทายในชีวิตนะครับ <laughs> เฟดดี้ ส่วนเซต perk ที่จะเอาไปเซตนี้เป็นเซตข้ามหน้าต่างไวนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็สามารถข้ามไปยังตอนที่เล่นได้นะครับ เซตแรกนะครับเป็นโอหังทมิฬครับ ก็คือ ระยะเวลาที่ตาบอดหรือด้วยวิธีใดก็ตามในการ stun นะครับ จะเพิ่มขึ้น 25% แต่เราจะ ข้ามหน้าต่างได้เร็วขึ้นนะครับ 20% อันนี้คือ perk ขั้น2นะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นกายวิภาคเหนือระดับของเวสเกอร์นะครับ ถ้ามีเซอร์กระโดดข้ามหน้าต่างในระยะ 8 เมตรเร็วๆนะครับ เราก็จะข้ามต่อได้เร็วขึ้นอีก 30% ครับ อันนี้ 30 อันนี้ 20 เป็น 50 นะ อันนี้คือขั้น 1 นะครับ แล้วก็ฉงนครับ อันนี้ กระโดดข้ามขึ้นได้อีก 5% นะ แล้วก็กั้นหน้าต่างนะ 50 55 ได้ อันนี้เราเป็น 55% เพราะว่า perk เรายังขั้น 1 ขั้น 2 ครับ แล้วก็เอาป๊อปกระทืบแรงของ ตัวตลกนะครับ ไป ไว้ถ่วงสักนิดนะครับ ส่วน add-on ที่ผมจะเอาไปวันนี้เป็นเชือกใช้ภายนอกครับ ตัวนี้คือจะสามารถได้ยินเสียงซ่อมแซมเครื่องนะครับ จากระยะไกลออกไป 8 เมตรนั่นเอง ส่วนตัวนี้บล็อกไม้รูปแกะนะครับ ตัวนี้คือการทำให้เกิดบ่วงความฝันหรือแท่นไม้ความฝันนะครับ จะทำให้ติดสถานะตาบอดเป็นเวลา 1 นาทีนะครับ 60 วินาทีนั่นเอง ส่วนเครื่องเส้นผมจะเอาเป็นบวกแต้มไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฟดดี้จะไหวหรือเปล่า <laughs> ผมว่าตัวมันฮามากเลยนะเอาจริงๆผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองกันดูดีกว่า ไป โอ้โหตระกูลเดมาโอกะ แล้วนี่คือเฟดดี้ครั้งแรกของผมนะ ตัวมันมาโคตรนานแต่ผมไม่ซื้อนะ ผมเพิ่งมาซื้อกดซื้อเมื่อวานเนี่ยครับ เกมเล่นมาตั้งแต่นู่น 2017 แต่เฟดดี้กับไอ อะไรนะ ไอหมูอะเดอะพิกอะไม่ซื้อครับ แต่พอรู้ว่า skill มันใช้ยังไงครับ เสียงใครวิ่ง เสียงตัวเองเหรอ <laughs> ขอร้อง วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้ว เอ๊ะ โดนวะ <laughs> เริ่มเดินตามเสียง แล้วผมเดิน อุ๊ย มีกระตุกเล็กน้อย เริ่มเดินตามเสียงไง ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ แล้วผมอุ้มเลย โอ้มันเป็นเสียงของกล้องด้วยครับ ตอนนี้เขาอยู่ในความฝันอยู่นะ ทำไมชื่อเขาเท่จังวะ จะไปเครื่องนู้นหน่อยดีกว่า โอเคดันเสร็จเครื่องนี้ซะงั้น เอ้า มันล็อกเลยเหรอ วิ่งไปแล้ว ไม่ใช่ วิ่งไปไหน เจ๊บีบีโอ้โหไปนู่นละ อ๋อเราไม่จำเป็นต้องกดสุดก็ได้เหรอ เสียงเท้าเรามันเสียงจะกระเสียงเซอร์เลยเว้ย เอาจริง เสียงกล้องเข้ามาในหู เนี่ยฟังเสียงเท้าเราสิ มันเสียงเซอร์ชัดๆเว้ย โดดมาทำไม ยังมีคนปั่นต่อ จะแข่งว่างั้น ใจเย็นนะพี่ ป่ะ ไม่ไรเครื่องนี้เราปล่อยเสร็จก็ได้ครับ อุ้ยแล้วทำไมเขากรีด เกิดอะไรขึ้น อ๋อเขาเหยียบ ไอ้ไงพี่ มัวแต่มองหลังเหรอ ฮะมัวแต่มองหลัง โอ้โหตัวนี้ก็แรงมากๆ โอ้แข็งเลยแข็งเลย แน่ โอเคให้เขาไปช่วยไปครับ คานมาสักไกลเลยพี่ ใครมีไฟฉายหรือเปล่าผมยังไม่ได้ดูเลยครับ ไป อ้าวอ้าว ไม่ได้ซ้ำนะไม่ได้ซ้ำนะแล้วเครื่องยังไม่กระทืบเลย กลับเสาเดิมเลยพี่เอ้ย ไป บายบาย ฆ่าได้หนึ่งคนนี้ผมโคตรดีใจสำหรับเฟดดี้ มันเป็นตัวลิขสิทธิ์ที่แบบ โหดเหี้ยมสุดๆเลย <laughs> เฟรดดี้เนี่ย อ้าวแล้วคนเจ็บซะด้วย ลากคนเจ็บซะด้วย ป่ะ แล้วเครื่องตรงนู้นครับมีแนวโน้มที่สุดละ เดี๋ยวกระทืบแรงเครื่องนี้ก็ ไม่เว้ย มาทำไมวะเนี่ย <laughs> มาทำไมวะเนี่ยเฟดดี้ คุกเกอร์ เครื่องนี้ก็ปั่นอยู่พอควรครับ ผมยังไม่ได้ใช้เซต perk ที่เราเอามาเลยครับ ก็คือโดดข้ามหน้าต่างนะ แน่พ่อหนุ่มนักปั่นเอาแล้วผมวางมั่วเลยทีนี้ ผมควรจะวางตรงนี้ครับ เอ้ยแล้วเขาไม่เหยียบอ่ะ ไม่เหยียบอ่ะ นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งแผลแล้วคนทั้งไม้ปะ เสียเชิงเสียเชิง อ๋อ อ๋อ ขาดเร็วจังอะ ฮ่า เสาร์นี้เลยพี่เอ้ย ป่ะ โอ้โห เครื่องนี้เสร็จไปแล้ว ต้องกระทืบเครื่องนี้ก่อนครับ ไป ไม่มีแฮะ ตรงนี้ก็ไม่ครับ เอา สักบ่อไป ทืบก่อนครับเอาแต้มอุ้ย ลูดจะกับบูบูลีน นี่มันพี่บูบูลีน พี่รันเวก เสียเชิงอีกคน เสียเชิงอีกคนพี่รันเวก โดดไหมโดดเลยไม่อะ ไม่อะ จะสเต็ปไม้ดูด แล้วเขาได้จริงๆแล้วเขาทำได้ แล้วเขาทำได้ โดดยับโดดตาม เอาดิเอาดิผมไล่สุดอะ เอาดิ พังเลย เอาแล้ววิ่งเข้าเป็นวัยรุ่นเข้าแบบสไตล์ แล้วโดดเลย3-2มีตายยากไหมนี่อ่ะ ไป เอดาพี่เอดา ชื่อเขานะครับ ไป โอ้โหแรงจัดจัดแรงจัดจัดแรงจัดจัด ทื่อบอน อ้าวไม่ได้วิ่งมานี่อ่ะ วิ่งออกไปไหนวะน่ะ มีคนปั่นเหรอมองไม่เห็นครับ เป็นอะไรอ่ะทำไมชอบเครื่องอย่างเลยหืม ตรงนี้ชอบเดินชอบวิ่งมาโดดกัน วางเลย วางแบบเฉียงเฉียงเอียง ทึบก่อนครับ ผมชอบไอ้นี้มันมากเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไอ้ background มันอะมันเหมือนมีที่เป็นภาพอยู่ในความฝันครับ เป็นแบบใบไม้ร่วงนะเป็นเหมือนใบไม้เศษอะไรใบไม้ร่วง เดี๋ยวขอไปดูเครื่องนู้นหน่อยครับเฮ้ยเดี๋ยว เห็นหัวใครแบบ อ๋อไม่ใช่นะครับ เสียงเท้าตัวเองอีกละ กดผิดเฮ้ย ทางนี้ก่อน ไม่อะวงเล็บบูบูลิน เครื่องนี้เงียบไปแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้ก็เงียบด้วยวะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เดินหาเลยช็อตนี้ เครื่องนี้ก็เงียบครับ เอาละแปลว่าเครื่องติดมีแค่เครื่องนี้ครับ ไม่มีปั่นระเบิดมีปั่นระเบิดมีปั่นระเบิด พิคิมุระยุย โดด และ3ยี่ ป่ะ ร้องเสียงหลง พามาเสาไกลครับ อะไรอะทำไมขึ้นลูกศร <laughs> สามารถวาร์ปขณะที่อุ้มได้อะ ไม่ได้ปั่นครับ กลับไปเลย เอ้า โอ้โหมันแข็งเว้ยไอ้นี่มันแข็งไอ้นี่มันแข็งไอ้นี่มันแข็งอ๋ออยู่กันสองคน อยู่กันสองคน อยู่กันสองคนอยู่กันสองคนอยู่กันสองคน คนหนึ่งไปช่วยเพื่อนครับ ไม่เป็นไรอุ้มเลย ไป แล้วผมมาเลยครับ แล้วเขาไปช่วยอีกคน แล้วผมจ้องจะเล่นคุณแค่นั้น แล้วผมจ้องจะเล่นคุณ บอกให้ <laughs> เล่นเฟดดี้ผมบอกเลยจะไล่แขวนทีละคน ยากครับ <laughs> บอกให้ เอาง่ายๆว่าเจอใครเล่นบ้างดีกว่าเฟดดี้อ่ะ เฮ้ย ใจรักอะไรขนาดนั้นวะน่ะ อยากบล็อกได้ดิอยากบล็อกได้ดิ อยากบล็อกได้ดิ อยากบล็อกมากๆอยากเป็นพระเอกอยากเป็นฮีโร่ ไปไหนหืม วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน อะไร ยืนมอบเลยหมดใจเจอเฟรดดี้จนหมดใจแค่นั้นเอง เอ๊ะ คานมาเสิร์ฟเลยเหรอ ได้ดิ บ้าน่า นี่ไม่ใช่เรื่องจริง นี่มันเฟรดดี้ครั้งแรกของผม แล้วมันล้มไหนวะน่ะ อ๋อ คานไปไหนเฮ้ย <laughs> คานไปไหนอะ คานเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เอ้ยลงหลุมไม่นับนะลงหลุมไม่นับนะ <laughs> ลงหลุมไม่นับนะ easy <laughs> โอ้โหแต้มบวก2ครับ ลงหลุมไม่นับนะ โอ้โหเท่ากับเราฆ่าได้ขนาดนี้โหดมากๆครับก็คือล้ม4ไปเลย โอเคครับผมสำหรับเฟรดดี้ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ